ในวันที่ฉันว่างตอนกลางวัน ฉันหิวน้ำมาก ฉันก็ไม่กล้ากิน เพราะว่าฉันตอนนี้ฉันกำลังงดน้ำหวาน ชากาแฟน้ำอัดลมทุกชนิด ตอนกลางวันฉันก็นอนทั้งวันเพื่อที่จะลดความหิวของฉัน แต่พอฉันตื่นขึ้นมากลางดึกฉันก็หิวแล้วฉันก็อดทนต่อความต้องการอยากอาหารของฉันไม่ไหวฉันก็เดินมาตลาดนะคะ ก็เดินมาตลาดเพื่อจะมาหาของกิน โอ้ มาตลาดแถวใกล้ที่พักฉัน มีอะไรให้ฉันกินบ้าง โอ้ ของกินเยอะแยะ โอ้ คนก็เยอะแยะเต็มไปหมด ฉันเดินวนตลาดอยู่สิบรอบ ไม่รู้จะกินอะไร ฉันพยายามห้ามใจตัวเอง เพื่อไม่ให้ซื้อของกินที่มันเยอะแยะมากมาย ฉันก็เดินวนไปวนมา จะกินอะไรดี มีอะไรให้ฉันกินบ้าง และแล้ว ฉันก็มาสะดุดตา น้ำลายไหลอยู่ที่ปลาหมึกย่าง แล้วฉันก็ได้ปลาหมึกย่างอย่างที่ฉันอยากกิน แล้วก็ได้น้ำมะพร้าว ซึ่งฉันถามพ่อค้าแล้วว่ามีน้ำตาลไหม เขาบอกว่าน้ำมะพร้าวสดๆ ซึ่งมันไม่มีน้ำตาล ฉันก็เลยซื้อมา ดูจากรูปแล้ว โอ้ น้ำลายไหลจ้า น่าอร่อยไหมคะ นี่ค่ะ จะมาลองชิมให้เพื่อนชมดูนะคะ ไข่ปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แซ่บๆ โอ้ อืม อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ อันนี้หนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึก โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดจุ่มเข้าไป โอ้ ให้น้องไปว่ายน้ำอยู่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็อ้อมเข้าปากเลยค่ะ โอ้ อร่อยมากเลยน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวที่พ่อค้าบอกว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ โอ้โห น้ำตาลล้วนๆเลยค่ะ